กดมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าพี่ฟิล์มหันทางนี้ ลูกน้อง เก่งลายพรางมา
ลูกน้องมาแล้วเนี่ย
เออ
หลวงพี่บวชครั้งนี้ฉายาหลวงพี่คืออะไร
รัตนปัญโยครับ
อืมมันแปลว่าอะไร
ผู้มีปัญญาในดวงแก้ว
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าแบบแบบเป็นเหมือนคนแบบเกรี้ยวกราดหน่อย แต่เขามีคนความตลกอะไรเงี้ย แต่ซึ่งพอมามาเจอตอนเนี้ย มันเป็นแบบเป็นเหมือนอีกคนหนึ่งอ่ะเขามี mindset ที่แบบว่ามองในแง่บวก เยอะ
ปกติพี่ฟิล์มไปวัดบ่อยนี่ใช่ไหมเห็น
ใช่ใช่ใช่ เขาชอบถ่ายรูป
เราแค่ต้องการมาเก็บแค่ตัวเขารอยสักแล้วก็ผ้าเหลือง เราว่ามันก็ เราว่ามันก็ตอบโจทย์บางอย่าง พอเขาสักหน้า แล้วพอเขามองมาที่กล้องอ่ะ มันแค่รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นภาพที่เราไม่คุ้นเคยเห็นกับลุคอะไรแบบนี้ คือคือถ้าแบบเราเห็นพระที่มีรอยสักทั่วไปใช่ปะก็ ก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกขนาดนี้ไง แต่นี่คือแค่เราเราเคยเห็นว่าเขาเป็นยังไงมาก่อน แล้วพอเขามาใส่ผ้าเหลืองแล้ว แล้วสิ่งที่เราคุยกับเขาอ่ะเขาเป็นคนแบบ เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่เราคิดอ่ะ วิธีคิดด้วยอะไรวิธีมองโลกแบบมันเหมือนมันเหมือนเขาผ่านกาลเวลาผ่านช่วงช่วงอะไรอย่างนั้นมาแล้วเขาเขาเหมือนคิดได้แล้วระดับหนึ่งเราว่าภาพเขาก็ในชุดผ้าเหลืองอะเราว่ามันหยุด มันหยุดให้คนมองได้เราว่าเวลาเขามองกล้องมันมัน มันก็หยุดทุกอย่างอยู่ด้วยด้วยด้วยรอยสักเขากับชุดผ้า
บวชมาประมาณสี่ครั้งนะครับ อันนี้ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งแรกเนี่ยบวชทำไมถึงบวชเหตุ
ทดแทนคุณพ่อแม่
ครั้งที่สองอ่ะ
หลังจากออกมาจากเรือนจำครั้งที่สามบวชแก้บน ตอนปล่อยมา
อืม
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
อืม
ครั้งนี้นี่บวชเพราะบวช
จะบวชเหมือนบวชเอาฤกษ์เอาชัยอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะบวชอีกไหม
อ่ะ
ถ้ามีคดีก็น่าจะบวช
การบวชมันช่วยล้างได้จริงหรือเปล่า
อยู่ที่คนเรามากกว่าครับ อยู่ที่คนมากกว่า ถ้าคนเราอาจจะไม่ได้บวชหรือจิตใจดีอยู่แล้ว ก็ดี แต่ถ้าคนเราบวชแล้ว มาทำสิ่งไม่ดีในวัด ก็แย่ไปกว่าการการที่เราไม่ได้บวชอีก ใช่ไหมฮะ ก็มันก็อยู่ที่ตรงนี้นะ
ผมติดตาม TikTok ของพี่พอสมควรเลยคนติดตามของพี่ก็เยอะเป็นล้าน
สองเดือนครับ
ใช้เวลาสองเดือน
สองเดือนครับล้านห้า
อืม หลวงพี่คิดว่าเขาชอบอะไร
สองเดือน
ในตัวหลวงพี่
ความตลก
เต้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เต้นแล้วก็ตลกแล้วก็ มีมุกมาเล่นคือจริงๆแล้วอ่ะเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าจะเป็น Instagram คิดว่าคนที่เขาเขามาติดตามทุกคนนะนะที่ติดตามดาราที่ติดตามอะไรก็แล้วแต่คือต่างคนต่างก็มีความชอบในในในเขาแล้วก็คิดว่า คนที่เป็นแบบอย่างและคนที่เป็นไอดอลของเขาเนี่ยคนคนนั้นที่เขาติดตามอยู่เขาต้องรู้ว่า อ่าเขาทำออกมาแบบว่าโดยที่ไม่ได้เฟก
อืมอืมอืม
เขาเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่ติดตามเรามาบางทีหกปีเจ็ดปีของเราก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ถามว่ายากไหม มัน มันไม่ได้ยากในการดึงอะไรของเขาออกมา เพราะสิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นนั่นนั่นคือสิ่งที่รูปมันบอกมันมีอันนึงเราถ่ายมาโครแค่แค่แบบว่านี่คือไอเดียที่เราเราอยากได้แบบ เฉพาะเจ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 าะคือถ้าสุดท้ายเราไปถ่ายเขาเป็นแก๊งสเตอร์เราก็คงถ่ายเจาะรอยสักเขาเต็มไปหมดไงแต่ซึ่งอันเนี้ยบางทีบางอันเราแบบจะให้ติดผ้าเหลืองมาด้วยคือเราแค่อยากรู้สึกว่า บางทีมันเป็นแบบ abstract หรืออะไรก็ตามอ่ะแล้วมันอยู่ด้วยกันได้แต่ว่า ภาพเดียวมันอาจจะไม่เล่าอ่ะแต่พอมันเล่าด้วยสี่ห้าภาพรวมๆกันมันอาจจะ มีความหมายใหม่อะไรขึ้นมาแล้วก็ตีความออกไปภาพ macro ที่เราถ่ายอ่ะมันก็คือการตีความขอตามประสบการณ์ของแต่ละคนที่แบบ คนนี้แบบอาจจะมีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งนี้แล้วบางทีบางทีมัน get แล้วมันมองเห็นภาพเนี้ยแล้วมันไปคิดถึงสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ อันเนี้ยเราก็ มันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แต่แต่ละคน
อืม
อืมเราว่าภาพที่มีพลังที่สุดคือภาพตาเขา เพราะสุดท้ายเราแค่รู้สึกว่าดวงตาเขา มันมันหยุดทุกอย่างแบบ ด้วยด้วยด้วยรอยสักด้วยอะไรที่อยู่ที่ตาเขาอะ
ถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะแก้ไขอะไรก็แก้ไขในจุดที่เราทำผิดพลาดมาที่เราเคยทำที่บกพร่องมาอะไรเงี้ยอย่างการที่เราไปปล้น
อืม
การที่เราไปเสพยา
อืม
การที่เราไม่เรียนหนังสือ
อืม
ทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่แต่มันเป็นชีวิตวัยรุ่นที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่าทุกคนก็มีตรงนั้นตลอด
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราคิดได้ เร็วยิ่งยิ่งเร็วเท่าไหร่ ชีวิตเราก็ยิ่งดีขึ้นเร็วเท่านั้น คนเราเนี่ยจะต้องมีจุดที่แย่ที่สุดแล้วก็จุดที่ดีที่สุดทุกๆคนแต่ไม่รู้ว่าจุดที่แย่ที่สุดของคนคนนั้นนะจะแย่ลงไปถึงขนาดไหนและก็ดีที่สุดอ่ะจะดีถึงขนาดไหน แต่ทุกวันนี้ผมภูมิใจแล้วที่ได้มายืนในจุดที่แย่ที่สุดและจุดที่ดีที่สุดคือมันครบหมดแล้วทุกรสชาติเราเจอมาหมดแล้ว ถามว่าในจุดที่สูงที่สุดเราเคยได้เล่นหนังเราเคยได้มีโอกาสได้ไปเดินเมืองคานเราเคยได้มีโอกาสได้ช่วยคนแต่จุดที่แย่ที่สุดคือจุดที่เราไปกระทำความผิดและเราไปติดคุก เราก็ยังดีที่เราไม่ได้แย่ถึงที่สุดถ้าเราไปทำผิดและเราโดนวิสามัญ อันนั้นคือจุดที่แย่ที่สุดเรากลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทุกวันนี้เรายังมายืนอยู่ตรงนี้ได้ เราสามารถเล่าเรื่องแล้วก็เล่าประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา อาจจะเป็นให้เด็กวัยรุ่นรุ่นหลังที่เฮ้ยคิดว่าเราเป็นไอดอลคิดว่าชอบชื่นชอบเราอะไรเงี้ยเขาก็เอาตรงเนี้ยนำไปใช้ได้ ทุกครั้งที่ผมออกรายการหรือว่าทุกครั้งที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมจะบอกเสมอ แล้วก็บอกกับวัยรุ่นทุกคนว่าเวลาจดจำในตัวพี่เนี่ยพยายามจดจำแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าผมเข้าใจนะคนที่เล่น Facebook คนที่เล่น Instagram คนที่เล่นอะไรเกี่ยวกับโลกโซเชียลเนี่ยเป็นคนที่เรารู้เรื่องแล้วก็เข้าใจในภาษาไทย แล้วก็สามารถคิดได้ รู้อะไรผิดอะไรถูก สามารถนำไปใช้ได้ จะบอกเสมอว่าเวลาจดจำพี่จดจำแต่สิ่งดีๆไอ้สิ่งไหนที่มันไม่ดี สิ่งดีก็คือพี่เป็นคนขยันพี่เป็นคนตื่นนอนเร็ว พี่เป็นคนชอบทำงาน แต่สิ่งไม่ดีคือพี่เคยติดคุกไอ้สิ่งไม่ดีเนี่ยอย่าไปเคยจดจำเอ้ยพี่เก่งแม่งไอดอลกูกูจะต้องติดคุกเหมือนพี่เก่งกูต้องอยู่ทุกแดนแบบตอนเข้าไปกูต้องอยู่ทุกแดนกูต้องย้ายเรือนจำตรงนี้ไม่เอาไม่ต้องไปจดจำจดจำตรงที่สิ่งดีๆของเราและนำไปใช้ ชีวิตก็จะไปได้ไกล
อีกสักหน่อย ครับ พี่มองกล้องนะครับ
ครับ
หนึ่งสอง
คือจริงๆมันไม่ได้สนใจว่าเขาจะยังไงอะว่าเบื้องหลังเขาเป็นอะไรยังไงอะเราแค่แบบ เราว่าเขามีมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็เนี่ยอย่างวันเนี้ยที่ไปคุยกับเขาอะมันก็ มันได้อะไรดีๆกลับมาโดยที่เราคิดว่าเราเราอาจจะไม่ได้ตอนแรกเราอาจจะไม่ได้ไงเราแค่ว่าเราอาจจะได้แค่ภาพแต่ตอนนี้มันได้ได้มุมมองในวิธีคิดเขาอะสุดท้ายไม่ว่า subject จะเป็นยังไงก็คือหน้าที่เราคือแบบถ้าถ้าเทียบเราไม่รู้ว่าเราเรียกว่าเราสร้างงานศิลปะหรือเปล่าเนี่ยเราก็แค่เราก็มาเก็บภาพนี้แล้ว
อืม
แค่แค่มันคือณตอนนี้ภาพมันก็จะให้ภาพมันเล่าเรื่องโดยที่มันไม่ได้สนใจว่านี่คือขาวหรือดำ
อืม
เราว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นดีกว่า
อืม
เราก็อยากได้คอมเมนต์ของแต่ละคนว่าแบบอ่ะสมมติคุณคุณเห็นภาพภาพเนี้ยแล้วคุณรู้สึกยังไงอันเนี้ย เพราะสุดท้ายไอ้ใบ BYFILM ที่ทำมันคือการตีความจากประสบการณ์เราโดยตรงซึ่งบอกว่าเราบอกมาตลอดว่ามันมันไม่ได้มีผิดไม่มีถูก อืมดังนั้นเราว่ามันก็มันก็แชร์กันได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทฤษฎีเราแค่รู้สึกแล้วเราก็ถ่าย
อภิวาทนสีลีสนิจาพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะรัง
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิฮู้ฮู้งั้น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